มา ใครไพ่เล็กสุดหัวลั่น
มาดิน้องอะอยากตีหัวพวกพี่แล้ว
น้องคิดว่าน้องจะได้ตีหัวเจ๊เหรอ
เดี๋ยวก็รู้
มาเริ่มกันเลยดีกว่า
อ้าวนิ่งนิ่งแสดงว่าได้ไพ่ไม่ดีกันดิแต่พี่ขอเปิดก่อนแล้วกัน พี่ได้เก้า พี่คงรอดอะ หญิง
โห ได้เก้าเลยเหรอ จะรอดไหมเนี่ย เขาได้ห้า เขาว่าในเนี้ยมันต้องมีคนเล็กกว่าเขาอะ น้อง
น้อง ได้สอง
<laughs> เจรอดน้องโดนแน่ ชิต้าเปิดเลยมีคนโดนแล้ว
จะตีเขาโดนซะเองเลยเราเฮียเปิดมาเหอะนางมอบ
ใช่จ้าเปิดเถอะน้องมอบแล้ว
เปิดก็เปิด
ฮะ เอเท่ากับหนึ่ง น้องรอด
หัวเราะเข้าไป
<laughs> ในหนึ่งโอ้โห มีคนน้อยกว่าน้องเลยเหรอเนี่ยมาพี่เอากันเลย
ตาเขาตาเขา นี่
มาน้องขอบ้าง น้องคิดว่าน้องโดนซะแล้วแต่รอดเฉย
วันพระไม่ได้มีวันเดียวหรอกมา
แม่สรรหาเล่นกันเหลือเกิน
สองสาม
โน้ต
ได้สามเหรอ
เฮ้ยเนาะ
เออ
มา นี่
นี่ แม่ต้มก๋วยเตี๋ยวจะกินกันเลยป่ะเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
กิน
เชื่อมีเหลืองแม่
อะไรนะอยากมีเรื่องเหรอ
อะไรชีต้ามีเหลืองไม่ใช่มีเรื่อง
อ๋อแม่หนูเอาด้วย
หนูเอาด้วย
แล้วก็มีเหลือง
เอามีเหลืองกันหมดเลยได้เดี๋ยวแม่จัดให้ชุดใหญ่เลย
มา ต่อ แต่ถ้าเขาได้ใหญ่นะ โดนกันแน่
พูดงี้เดี๋ยวได้น้อยสุดหรอก
เดี๋ยวก็รู้
มา
อ่ะ เอาเลย
มา
คนนั้นก็มีเหลืองคนนี้ก็มีเหลืองแม่จัดชุดใหญ่ให้เลยแล้วกัน เสร็จแล้ว ทำชามเล็กให้ซีซ่าดีกว่าซีซ่าชอบของจิ๋ว
สองสาม มี
โดนเลย
เออรอบวง
มาแล้วมีเหลือง
โอ้โห
โอ้
แม่จัดชามใหญ่เลยเหรอ
นั่นดิ
ก็แม่บอกแล้วเดี๋ยวแม่จัดชุดใหญ่ให้
โห
โอ้โห
น่ากินน่ะ
พอเลิกเล่นกินกันเลยดีกว่าตอนเล่นนะเขาอะจับได้หนึ่งแล้วก็โดนดูเนี่ยเจ็บหัวมันเนี่ย
เออกินกันดีกว่าเนาะ
ซีซ่าเดี๋ยวแม่มีไซส์ของหนูมาให้ อ่ะของน้อง
โห แจ๋ว
โอ้โห คนละเรื่องเลยของน้องเลยดูตะมุตะมิน่ารักเชียว
มากินกันเลยลูกแม่หิวแล้วมา
อาจารย์แม่เดี๋ยวช่วยแบ่ง
เดี๋ยวขอกระเทียม กระเทียมหน่อย
เอาไป
ช้อนแบ่งช้อนกัน
กระเทียมมา
แบ่งช้อนแบ่งช้อน
โหกลิ่นโคตรหอมเลยเนาะ
น่ากินอ่ะ
น่ากินมาก
พี่ขอลูกชิ้นอันใหญ่แล้วกันหนึ่งอัน
โอ้ยหนูขอด้วย
นี่เอาไปก่อนเลยอันใหญ่ โห อืม
เป็นไงอร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมากแม่
เป็นไงคะทุกคน ก๋วยเตี๋ยวยักษ์แม่แพนเป็นยังไงน่ากินไหมคะ
อืม
อืมอร่อยอ่ะ
โคตรอร่อยเลยแม่
กินเลยลูก
ฟินเกิน